ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงวันที่ 1 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้ ดวงดีเรื่องบ้านและที่อยู่อาศัย อาจมีโชคในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือได้ปรับปรุงบ้านให้สวยงาม โดยเฉพาะหลังวันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ดาวพุธย้ายราศีจะส่งผลดีต่อการเจรจาและการตัดสินใจเรื่องสำคัญ การงานมีโอกาสก้าวหน้า ด้านความรักหวานชื่น มีเสน่ห์ดึงดูดใจคนรอบข้าง รายละเอียดติดตามคลิปเต็มค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เรามาดูกันว่า ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุล ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ หากไม่นับการโคจรยกย้ายของดาวจันทร์ ก็จะมีการโคจรยกย้ายของดาวสองดวงค่ะ คือวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เวลา 23:14 น.ดาวพุธโคจรยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุม และวันที่ 13 กุมภาพันธ์ เวลา 3:13 น.ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมเช่นกันค่ะ เรามาไล่เรียงกันนะคะ
ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นจังหวะที่ท่านจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งความสุขและความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องบ้านและครอบครัว ดวงดาวส่งผลดีต่อการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาในหลายด้านของชีวิตค่ะ ในช่วงวันที่ 1-5 กุมภาพันธ์ ดาวพุธยังสถิตอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ ก็จะส่งผลดีต่อการตัดสินใจเรื่องที่อยู่อาศัย ชาวลัคนาราศีตุลบางท่านอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการซื้อขายบ้านหรือที่ดิน มีโอกาสย้ายบ้าน ปรับปรุงตกแต่งที่พักอาศัย หรือได้รับมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ การเจรจาต่อรองเรื่องที่อยู่อาศัยจะราบรื่น ได้ข้อสรุปที่น่าพอใจ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เมื่อดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวกับความรักความคิดสร้างสรรค์ ท่านจะมีความโดดเด่นในการแสดงความคิดเห็นและความคิดสร้างสรรค์ อาจได้รับมอบหมายให้ดูแลโปรเจกต์พิเศษ หรือว่าจัดงานเฉลิมฉลอง หรือนำเสนอโครงการใหม่ๆที่น่าตื่นเต้นค่ะ และเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีกุมเช่นกัน มาอยู่ร่วมกับดาวเสาร์และดาวพุธที่สถิตอยู่ก่อนแล้วนะคะ การรวมตัวกันของดาวทั้ง3ดวงนี้จะส่งเสริมให้ท่านมีเสน่ห์ มีความโดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ว่าจะได้รับการยอมรับในการนำเสนอผลงานสร้างสรรค์ หรือมีโอกาสได้แสดงความสามารถพิเศษ เช่น การเป็นพิธีกรในงานสำคัญ การนำเสนอผลงานต่อผู้บริหาร หรือได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนองค์กรในกิจกรรมสำคัญค่ะ ในด้านการเงินมีเกณฑ์ว่าท่านจะมีโอกาสได้รายได้พิเศษจากงานที่นอกเหนือจากงานประจำนะคะ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ หรือการผลิตคอนเทนต์ต่างๆ อย่างไรก็ตามขอให้ระวังการใช้จ่ายที่เกินตัว และการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ในด้านความรักความสัมพันธ์มีความท้าทายอยู่ค่ะ อาจจะต้องเผชิญกับความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกัน ก็ขอให้ถือว่าเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับความเข้าใจกับผู้อื่นนะคะ นอกจากนี้ดาวพระเกตุที่สถิตในราศีกันย์ก็จะทำให้ท่านมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหาค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลที่ยังโสดอยู่จะมีคนมาให้ความสนใจมากเป็นพิเศษ สำหรับท่านที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วน่าจะได้ใช้เวลาหวานซึ้งด้วยกันนะคะ อาจจะได้วางแผนอนาคตหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆด้วยกัน อย่างเช่นการตกแต่งบ้าน การวางแผนท่องเที่ยว หรือว่าการเริ่มงานอดิเรกใหม่ๆค่ะ ด้านสุขภาพอันนี้ขอฝากให้ระวังเรื่องการพักผ่อนนะคะ อย่าทำงานหนักจนเกินไป ขอให้หาเวลาผ่อนคลายและดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ระวังปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและการพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ ฉัตรขอสรุปนะคะในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีตุลถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในเรื่องบ้านในเรื่องการสร้างสรรค์นะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องมีเรื่องให้ระวังบ้างในเรื่องของการใช้จ่ายในเรื่องสุขภาพ แต่โดยรวมแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความสำเร็จที่จะสร้างความทรงจำดีๆให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ
ชาวลัคนาราศีตุลคะ ในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 นอกจากในประเด็นที่เราได้กล่าวถึงไปแล้ว ดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกและส่งผลต่อจังหวะชีวิตของเราจะโคจรผ่านราศีต่างๆ สร้างอิทธิพลที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลาค่ะ เรามาดูกันว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับผลกระทบจากดาวจันทร์อย่างไรบ้าง วันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีมีน ชาวลัคนาราศีตุลในเรื่องของการทำงานน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีงานเพิ่มเข้ามาค่ะ ท่านมีเกณฑ์จะได้ทำงานร่วมกับคนหมู่มาก มีการประสานงานกับหลายฝ่ายนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้ร่วมงานโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นเพศหญิงนะคะ3 วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการพัฒนาวิธีการทำงานพัฒนาสภาพแวดล้อมในที่ทำงานค่ะ วันที่ 4 กับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีเมษ ความสัมพันธ์กับคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนก็จะมีความเข้มข้นนะคะ คือท่านอาจจะมีการตัดสินใจสำคัญเกี่ยวกับความสัมพันธ์ค่ะ เหมาะกับการเจรจาต่อรอง การทำสัญญาร่วมกันนะคะ เพราะว่าตัวท่านก็มีความขยันขันแข็งในการร่วมงานในการทำงานกับผู้อื่นค่ะ วันที่ 6 กับวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีพฤษภ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในเรื่องของการเงินที่ต้อง ร่วมกับผู้อื่นนะคะ หรือบางท่านก็มีเกณฑ์จะได้รับมรดกค่ะ ก็ขอให้รอบคอบในการตัดสินใจเรื่องเงินด้วยนะคะ แต่ข้อดีก็คือว่าถ้าหากว่าท่านจะต้องจัดการเรื่องภาษีหรือว่าเรื่องประกันก็จะสำเร็จไปได้อย่างดีค่ะ วันที่ 8 กับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ดาวจันทร์สถิตณราศีเมถุน ท่านจะมีพลังในการเรียนรู้ในการเดินทางนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไกล ได้ติดต่อกับต่างประเทศ การศึกษา การพัฒนาตนเองมีความก้าวหน้าค่ะ แต่ก็ฝากว่า อย่ารีบร้อนเกินไปนะคะ ยังไงก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขต่างๆให้รอบคอบค่ะ วันที่ 10 กับวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ดาวจันทร์สถิตณราศีกรกฎ การงานของท่านมีความมั่นคง มีความก้าวหน้า ท่านได้รับการยอมรับ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือขอการสนับสนุน และชื่อเสียงและการยอมรับในสังคมก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มาถึงวันที่ 12 ถึง 14 กุมภาพันธ์ค่ะ ดาวจันทร์สถิตใน ราศีสิงห์ ท่านมีโชคลาภจากเพื่อนฝูงหรือการเข้าสังคม มีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากการทำงานเป็นกลุ่มนะคะ การสร้างเครือข่ายการร่วมมือกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จค่ะ เหมาะกับการทำกิจกรรมกลุ่มหรือว่าการระดมทุนด้วยค่ะ หลังจากที่เราได้เห็นถึงอิทธิพลของดาวจันทร์ที่มีต่อชีวิตประจำวันของเราแล้ว ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ได้แก่ วันที่ 1 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 8 วันที่ 9 และวันที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ และฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านและครอบครัว เฮงเฮงรวยรวย คิดอะไรได้สมดังใจ ตลอดช่วงเวลานี้และตลอดไปค่ะ